สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทางไลฟ์สดด้วยแล้วกันครับ ผมไม่ได้ไลฟ์สดนานครับแล้วก็ไม่ได้พาทุกท่านมาดู นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนานพอสมควรครับสวัสดีทักทายทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันครับ ผม เมื่อกี้มัวแต่เปิด แล้วก็เพิ่มหน้าปกนะครับ ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่ วัดศรีสมบูรณ์ครับ ผมตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัด ศรีสะเกษครับพี่น้องนะฮะ งานนี้ก็เริ่มทยอยมาจับจองพื้นที่นะครับ ปูสาดปูเสือรอแล้วนะครับ สวัสดีทักทาย FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยจ้าครับผมนะครับมาแล้วนะครับ หลังจากหาครับสัญญาณอาจจะมีบางจุดที่สัญญาณเน็ตอ่อนนะครับ ก็ขออภัยด้วยละกันหมุนติ้ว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  <laughs> อีกเช่นเคย เอกลักษณ์ของผมเลยนะครับผม สวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านด้วยครับผมนะฮะสวัสดีครับนะครับ ก็เลี้ยวลงมาจาก เส้น226นิดหนึ่งนะครับขาเข้าอุทุมพรพิสัยนะครับบริเวณพื้นที่จัดงานนะครับเดี๋ยว โอ้ยเนาะสัญญาณเน็ตผมนี่มันจะคืออยู่บ่พี่น้อง โอ้ยเนาะ FC หายเบิดครับไม่ได้ไลฟ์สดนานครับ สวัสดีทั้ง39ท่านด้วยครับผมนะฮะ มาเข้ามาแล้วก็พูดคุยทักทายกันด้วยครับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ42ท่านแล้วนะครับ ได้มีโอกาสได้มีจังหวะครับผมนะฮะ ว่างนะครับได้มา ทำไมผมไม่เล่นเครื่องเสียง หรือหน่วยหนังเห็นบองชอบทางนี้ มัน ถ้าพูดไปมัน หลายอย่างครับหนึ่งทุน ที่จะต้องลงทุนครับผมสอง บุคลากรครับนะ บุคลากร หายากคนทำงานหายากครับ เราก็เลยเลือกที่จะ ไม่เข้าไปอีกดีกว่านะครับ ผมก็เลยไม่เลือกที่จะเข้าไปอีกดีกว่าเลือกที่จะ เดินสายถ่ายงาน ดูของหลายๆเจ้าดูของคนอื่นเขาดีกว่าครับผมนะฮะในความคิดของผมนะตอนนี้นะครับผมถามว่าชอบไหมชอบครับ ถามว่าอยากเล่นไหมอยากครับผม แต่ เม็ดเงินลงทุนทุกวันนี้ ถ้าทำมันก็ต้องทำให้มันดีอะเนาะ ทำก็ต้องทำให้มันแจ่มไปเลยนะประมาณนั้นนะครับผมนะ ถ้าทำแบบพองูงูปลาปลามันก็กระทะกระเทินนะครับ ถ้าพูดง่ายๆมันกระทะกระเทินครับกระทะกระเทินก็อย่าไปทำครับ แต่มันลำบากกับทีมงานคนช่วยงานทีมงานนี่แหละนะครับมันหายากครับตัวนี้ผมก็เลยไม่เข้าไปวุ่นวายไม่เข้าไปเล่นนะครับ อาศัยว่าเรา ชอบ เรารักก็จริงครับแต่ ขออยู่แบบนี้น่าจะดีกว่าน่าจะ work กว่าครับผม <laughs> ถามว่ามีความคิดไหมมี ถ้าวันหนึ่งมีทุนจริงๆนะสำหรับผมนะถ้าวันหนึ่งผมมีทุนมีงบประมาณมีทีมงานจริงๆนะผมก็อาจจะกลับไป ทำอะไรกิจการอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ครับไม่ยากหรอกนะ เวทีขนาดมินิประมาณกี่เมตรครับผมต้องถามก่อนว่ามินิ4x4 ประมาณนี้บ่ มันก็แล้วแต่เจ้าครับบางเจ้าก็ผมไม่รู้ว่าราคาแต่ละเจ้าเขาคิดเท่าไหร่อะไรยังไงครับ แต่ละเจ้าเขาก็ราคาแตกต่างกันไปครับโอ้ เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ ของแท้ของแท้ ห้ามย้ายจ้า เมียหลวงบอสโจครับ นี่พ่อการใช้นี่นี่พ่อการใช้นี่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  ที่เด็ดที่เด็ดนี่นี่นี่ที่เด็ดที่เด็ด
แม่ยายติงเมียหลวงบอสโจ ยายติงไง
โอ้ยบอสโจนี่มีเมียหลวงหลายแท้
นี่คือหมองเนาะ เมื่อมองฟ้าบน คิดถึงบ้านแพง น้องแป๋วจ๋า
โอ้ยแกอารมณ์ดีแท้เนาะ อันนี้บรรยากาศครับช่วงทีมงานเขาติดตั้งนะครับ ถือว่ามันเดินทางมาจากธาตุน้อยบ้านธาตุน้อยก็ไม่ไกลครับมาลงที่นี่ พื้นที่กว้างขวางครับนะ กว้างเลยนะครับ จุคนได้เป็นหมื่นนู่นแหละนะครับลงมาจากเส้น226ไม่ถึง นิดเดียวครับลงมานะครับจากเส้นหลัก226นิดเดียวเองครับผม สวัสดีทักทายทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันครับผมนะครับที่เข้ามาแล้วก็พูดคุยทักทายกันได้ครับนะ สวัสดีคุณพ่อโรมกิ่งแก้วโคราชด้วยครับนะครับคุณพ่อโรมกิ่งแก้วโคราชนี่ก็งานหลายหลายนะครับกิ่งแก้วโคราชว่าธรรมดาดิ ทัวร์ภาคกลาง ทัวร์ภาคเหนือทัวร์ภาคอีสานนี่โอ้ ภาคตะวันออกด้วยนะครับสุดยอดเลยกิ่งแก้วโคราชครับ ถือว่าสร้างตัวตนนะครับสร้าง คุณภาพให้กับตัวเองได้ดีพอสมควรอีกหนึ่งวงนะครับของโคราชนะครับกิ่งแก้วโคราชนะครับ ถ่ายเครื่องเสียงใหม่ของอาจารย์สายันหน่อยครับอยู่ที่ไหนเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเจอแกครับนกยุงทองเล่นอยู่ที่ ห้วยทับทันนี่เองนะครับ เดือนหน้าวันที่18มาวัด บางปิ้งเดือนหน้าวันที่18วัดบางปิ้ง เอ้ามัน ก็ต่อเนื่องกับวัดนาโคกหรือเปล่า10ใช่ไหม ใช่ไหมอาจารย์ทเวนตี้ครับผมว่าน่าจะมันต่อเนื่องน่าจะต่อเนื่องกับวัดนาโคกหรือเปล่านะครับเพราะมีหนัง3จอนะครับณวัดนาโคกนะ ประมาณ10 17 18นี่แหละ ถูกไหม ผมเห็นบุ๊กงานเขาอยู่นะ เดินไปหน้าเวทีหน่อยได้ครับผมที่ผมไม่ค่อยเดินไม่ค่อยขยับเพราะอะไร <laughs> บางจุดสัญญาณเน็ตผมไม่ดี ผมก็เลยไม่นี่อะ ตรงไหนตรงนี้บอก เอาครับผม นี่ครับ โอ้ยถ้าเป็นงานต่อเนื่องแบบนั้นผมไปได้สบายครับผมนะไปไม่เสียเที่ยวครับ ไปที่วัดนาโคกก่อนแล้วก็มาที่วัดบางปิ้งครับนะ แจ่มเลย ผมไปผมได้2งานเลยนะทั้งนั้นนะ ทางนะสวัสดีครับ7นี้นาจอนนี่ครับ โอ้งานหลายแน่นอน เดือนหน้า ผมก็จะไปลงไปที่ นู่นแหละครับวัดนาโคกกับวัดบางปิ้งครับเดือนหน้าตัดสินเตรียมแผนงานไว้แล้วแหละว่าผมจะลงไปนะครับ ก็ไปดู บุญประจำปีวัดนาโคกครับนะฮะ หนัง3จอ240ดอกครับ หูดับอีกแล้วครับงานนี้ ด้านหน้าเวทีก็ไม่มีอะไรครับผม front fill ก็จะเป็น VL ครับ Active Monitor มันก็จะมี BBK แล้วก็ MK Len ครับ Audio นี่ครับ ส่วน Side Fill Side Fill ก็จะเป็น Armature ครับข้างละใบ สบายดีครับผมสวัสดีจ้า
ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย
ผมว่าแต่ลบหน้าลบหนวด
เออ คิดถึงคิดถึงครับ
คิดถึงเหมือนกันครับผม ห่างจากนี้40 โลครับผมใช่ครับนะ วัดแคราย27 28เดือนหน้าชุดใหญ่ผมลงอยู่วัดแคราย27 28เดือนหน้าบ่ ทำไมไม่ลงพร้อมกันเลย ผมจะได้ไปที่เดียวจะได้ไปถ่ายอาจารย์ด้วยนะ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับผมสวัสดีทักทายด้วยแล้วกันสวัสดีทางไลฟ์สดครับผมนะ ไม่ได้ไลฟ์สดนานครับจนทุกคนลืมไปหมดแล้ว <laughs> ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดจริงๆครับผม ติดธุระปะปังฝั่งเครื่องเสียงแล้วก็ ไป support ให้กับทีมงานช่างผู้ผลิตตู้ลำโพงครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้มา ทางหมอลำนะครับ สักพักใหญ่แหละไม่ค่อยได้มาครับมาก็มาแชวบแชวบแป๊บเดียววันเดียว งานเดียว ก็หายไปครับผม เวทีตั้งอยู่หลังบ้าน ครับผมนะหลังบ้านเลย ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับมาจากเคืองในครับ บ้านท่าน้อยเคืองใน มาก็น่าจะประมาณ30กว่ากิโลหรือเปล่านี่แหละ มาลงที่นี่นะครับ พรุ่งนี้ห่างจากงานวันนี้ประมาณ40กิโลโอ้40กิโลก็ไม่ไกลครับผมนะฮะ วัดท่านก็ยังไม่ได้ทำกำแพงนะ ข้างๆวัดก็จะเป็นทุ่งนาทุ่งนาหมดเลยนะครับนี่ ยังไม่รู้เลยว่าบัตรเท่าไหร่วันนี้ จริงๆไม่ได้มาถ่ายนาน FC นะครับ ก็ ซาซาลงไปครับผมนะครับ ก็เข้าใจอยู่นะครับ มัวแต่ติดธุระปะปังครับผมทางอื่นครับ รถบัสก็จอดอยู่ ฝั่งนู้นนะครับ แอดมินก็ พากันนั่งเล่น ข้างๆรถ น้องลำเพลินนำโชค2นะครับ ก็ ผมก็ติดตามอยู่
เออนั่นแหละแล้วก็พออยู่กับแกก็รับ